ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสาร RoV กันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง RoV เขาจะ collab กับ Jujutsu Kaisen นะคะ part สองนะทุกคนก็จะมาอยู่ สอง skin นะคะ ก็จะมี skin ของโนบาระกับเมงูมินะคะ บอกเลยว่าหนึ่งใน หนึ่งใน สอง นี้นะคะ ต้องมี skin ที่แจกฟรีแน่นอนนะคะ ก็อัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะคะทุกคน กดติดตามให้เราด้วยเด้อ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ก็ หนึ่ง ชั่วโมงที่แล้วนะคะ RoV ของเซิร์ฟไทยเนี่ย แล้วก็เซิร์ฟเวียดนาม แล้วก็เกือบทุกเซิร์ฟเลยนะคะ เขาได้โพสต์ไว้ว่า เงาคำสาปครอบครอง ครอบคลุมสนามรบนะคะ กลับมาการร่วมมืออีกครั้งสุดพิเศษนะคะ จะมีอยู่ สอง skin นะคะ นั่นก็คือเมกุมิกับโนบาระนะคะ จะเป็น skin ของ Violet กับเพนนะคะ มาพร้อมกัน สอง skin นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ของ Violet นะคะ Violet เนี่ยน่าจะได้เป็น skin โนบาระไม่น่าจะได้ได้เลยนะคะ เป็นคุงิสกิโนบาระนะคะ อันนี้คือชื่อเต็มๆ แต่เราส่วนตัวเราคิดว่า skin ของ Violet เนี่ยโนบาระนะคะ น่าจะแจกฟรีนะทุกคน แล้วเรานะคะก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะ จากที่ Violet นะคะจะถือเป็นปืนก็จะเปลี่ยนมาเป็นถือค้อนตอกตะปูนะคะ ส่วนตัวนะเราคิดว่าเอฟเฟกต์นะคะ น่าจะเป็นคุณไสยสีฟ้าฟ้าดำๆคล้ายๆของเทลแอนนาอะไรประมาณนี้นะ แต่คือก็รอดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่เป็นชุดนักเรียนแบบนี้แน่นอนนะคะทุกคน แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นเพนนะ เพนจะได้เป็น skin ของ ฟุชิงูโระเมงกุมินะคะทุกคนลิ้นอาจจะพันนิดนึงเราก็เรียกสั้นๆแล้วกันนะคะว่าเมงุมินะคะ เรียกอย่างอื่นอาจจะไม่ถนัด ซึ่งตอนแรกอะเราก็คิดว่าเมงุมิเนี่ยอาจจะมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ไม่ใช่นะคะทุกคนมารอบนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอฟเฟกต์อะไรคร่าวๆจากอนิเมะนะคะ อันนี้ถ้าเป็นชุดใน RoV เนี่ยน่าจะใส่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วชุดอะไรเอ่ย everything ต่างๆ เหมือนในอนิเมะเกือบหมดเลยนะคะ นี่เราคิดว่าเอฟเฟกต์น่าจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ คุณคุณทรงคุณใส่อะไรเด้อก็เล่นคู่กับยูจิน่าจะสวยนะคะทุกคน อุ๊ยแต่จูจูสึมี ห้า skin พอดีอะเอาไปเล่นใน RoV เซตห้าได้เลยอะทุกคนบอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วมาต่อตรงนี้อีกสักนิดนึงนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นกรอบโปรไฟล์ของ Jujutsu Kaisen ที่จะ collab part สองนะคะ ที่จะแจกฟรีนะทุกคน ก็ยังหลุดมาแค่นี้อยู่ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะคะ สำหรับราคา skin นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขอเจาะลึกอะไรมากเนาะ เพราะยังไม่เห็นโมเดลหรืออะไรนะคะ แต่เราคิดว่าของโนบาระเนี่ยตัวไวโอเลตนะคะ น่าจะแจกฟรีนะ มีสิทธิ์แจกฟรีเยอะกว่าตัวเมงูมิมากๆนะคะทุกคน แต่เมงูมิเนี่ย ถ้าเราให้เราเดาตอนนี้นะ คิดว่าน่าจะประมาณ สองถึงสามพัน นะคะ เพราะว่า skin โกโจก็น่าจะแพงที่สุดในจูจูสึแหละ เพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ famous นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร RoV อะไรใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ